พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นสิแกงเห็ดฟาง ตำข้าวเบือแล้ว ข้าวเบือ นั่นน่ะ เพิ่นตำข้าวเบือแล้วครับ ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวเฮานี่แหละ เอามาหม่า แล้วก็ตำใส่กับหมากพริก ปลาแดกลง ของแท้ต้องมีหนอน แม่ครัวเพิ่นเฮ็ด อ่อม แกงเห็ดฟาง พุ้น พุ้น เป็นหน่วยเป็นหน่วยคือเห็ดเผาะนี่พี่น้อง คักขนาด
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย เพิ่นเขิน เพิ่นเกือบบ่ได้กิน
โคตรบัดนี้
อ่อมเห็ดฟาง ก็สิใส่ นี่ครับ มีดอกผักหวานนำ ดอกผักหวาน น่ะ
ดอกผักหวานป้าให้มา
ดอกผักหวานก็เพิ่นก็ให้มาดอก ซื้อแต่เห็ดฟางละ เห็ดฟางปลูกเองบ่เป็น ก็เดือดคัก คือแกงเห็ดเผาะคักพี่น้อง เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ หยัง ดอกมันหั่นบ่ เอาแต่เก็บมันก็หล่นๆ แหละ
มันเฒ่าเนาะ มันบ่ตูมเนาะ
เออ
คันเอาใส่แกงก็ปิดงาสิที่มันหล่น
ใส่ก่อน ใส่ เอาอีโตลงแล้วบ่นะ
ลงนำกันนี่ล่ะ
เฮ็ดแบบบ้านๆ ครับ พู้น เพิ่นใส่แล้วพู้น จวดโลด นี่ ต้องหากินยาก ขาดแต่ไข่มดแดง ผักอีตู่เพิ่นก็ใส่แล้ว ใส่ส้มมันยังหั่นใหญ่
มะขาม
ส้มมะขาม
ส้มผักติ้ว
ส้มผักติ้ว ส้มผักติ้วใส่เข้ากันคักพี่น้องเอ้ย กับข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงกับข้าวเที่ยงมื้อนี้ ออกมาแต่สวนมันก็พากันเฮ็ด จวดจาดโลด มีหลายอย่าง
ก็ได้
ซิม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  แป้งนัวบ่ ใส่แป้งนัวเข้าไป ใส่หลายนัวหลายครับ
ใส่น้อยนัวน้อย
ใส่น้อยนัวน้อย ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้ครับ มันจางนิดนึงใส่เกลือนำ ก็ได้ ให้มันเข้มข้น ตักแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกัน ข้าวนำกัน พี่น้องมาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ
แกงเห็ด เห็ดหยังเกาะ
เห็ดฟาง
แกงเห็ดฟาง เห็ด กินข้าวรวมญาติพี่น้อง วันเกิด วันเกิด มื้อนี้วันเกิดเพิ่นมากินข้าวนำ
อยู่วัดบ่
โอ้ คนฮ้อนๆ คักเนาะ ดอกผักหวาน
ใส่นี่เหลืออยู่ โอ้ย เสร็จ
ก็เลยพวกเราสิทาไปให้เจ้าเด้ ดอกผักหวาน ลาดเจ้าบ่เห็นเจ้า
นี่แถวไปนี่ละ หาหน้าบ่ บ่จ่อยบ่แก่นี่ละ
โอ้ ยำกุดๆ คัก
แกงเขียดตัวเนี้ย
บ่เน้นกินเบิด เน้นกินแซ่บครับ
สม
กินรวมหมู่ กินแซ่บ กินแซ่บ กินนัว เออ ผักคนใดมักคัก
เอาไว้มาขนาดเขา
มีรอพร้อม เออ เบิ่ง
เดี๋ยวยังไหว มาดำบ่
ตัดละมันครับ สองมื้อเลยจังสิได้
แม่น
เลือกสิจ้า
ขอบคุณเด้อครับสำหรับการรับชมพ่อใหญ่กีจากช่องพ่อใหญ่กี konpataiban ขอบคุณคอมเมนต์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ